ก่อนอื่นชาวคณะจะต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน การะเกดแห่งนี้และก็ ท่านกำนันท่านนายกอบต. รวมไปถึงกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณเจ้า นะครับโอ้สวัสดีครับ โอ้และก็กราบสวัสดีญาติผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นครูคลองโรจนาเมธากุล สวัสดีญาติผู้ใหญ่ต่างไฟสกุลโรจนาเมธากุลสกุลคงมาเรื่องรัฐ ชินซี่ นี่ถือว่าวันนี้ก็เหมือนกับรวมลูกๆหลานๆและก็บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของสายสกุลเราเนี่ยครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว ครับสวัสดีไปยังทางท่านต้องบอกเลยว่าเป็นคณะเจ้าภาพนะครับที่บอกว่าอยากให้ล้านสิงหานี่มาเล่น สาเหตุที่อยากให้ล้านสิงหามาเล่นนี่ก็ง่ายๆครับพี่น้องเพราะว่าตาสุวิทย์ชินศรีเองนี่ก็มีความชื่นชอบหนังตะลุง คือเหมือนมาสร้างต่อเจตนารมณ์ อีกอย่างหนึ่งประการสำคัญคือ ผมไม่ทันก็จริงแต่เข้าหลาวมา ว่าสมัยที่นั่งคลาวน้อยโรจนาเมธากุลศิลปินแห่งชาติหรือว่าพ่อเฒ่าผมเนี่ยครับ ก็มั่งมีชื่อเสียงโด่งดังในอายุเด็กๆนะ10 ปี 11 ปี 12 ปี ในช่วงนั้น การเล่นพิษมังถูกมังแล้วแต่บางคืนในทุกๆคืนคุณท้าสุวิชินซีก็จะต้องนั่งอยู่หน้าโรงนั่งตะลุงเพื่อจะต้องเก็บข้อมูล ตรงนี้พิษตรงนั้นพลาดตรงนี้ต้องเติมเหมือนเป็นนักปรุงอาหาร ขาดจุรสนิดกัดไส้เข้าไป พนันแหละครับถือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่แนะแนวทางให้ตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อมาสร้างต่อเจตนารมณ์ที่ฐานรักและชื่นชอบศิลปวัฒนธรรมแขนงนั่งตะลุง ก็เลยได้ให้ล้านมาเล่นนะครับ หลายคนว่ามันมาอยู่กรุงเทพนั่นแหละมันนี่มาเล่นปรื้อนี่เดี๋ยวนี้บินมาเดี๋ยวใจถึงครับพี่น้องครับ การาดเราเล่นกันได้เลยฮะ อีกอย่างหนึงก็พอรู้ว่าเป็นงานญาติพี่น้องก็ซึ่งก็มาครับไม่เล่นตัวพึด ลงเครื่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้มาทำการแสดงให้กับบรรดาญาติญาติพร้อมไปด้วยพี่น้องชาวการะเกดบางคนก็ เห็นกันใน Facebook นะครับว่าที่งาลงว่ามาเล่นที่นี้บางคนก็ โทกปล่อยข้าวพิษมังไรมังว่า นั่งเดียวมากันไรแบบนั้น ครับอันนั้นข้าวโคมลอยจากพ่อหมูนะครับ อันเลเวอร์แม่กาตัวต้มมาแหลกวันเตียงแต่ อันเลเวอร์ ก็ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ เพื่อเป็นการสร้างต่อเจตนารมณ์นะพี่น้องก็ว่างงานกันก็เข้ามาแลนั่งตะลุงจริงๆแล้วนี่นั่งตะลุงของผมนี่ เราเพิ่มมาตรการไหมพี่น้องคือเราเริ่มเล่นกันตั้งแต่ตี 6นะครับตามจริงถ้าไม่มีพิธีพระ เพราะว่าอะไรครับเพราะยุคนี้สมัยนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว คนหนังแลนั่งลุงไม่เหมือนแต่แรกแล้วหนังตี 3ตี 4เดี๋ยวนี้อย่างมากตี 10ตี 11นี่หยอกขึ้นกันเม็ดแล้ว ทีนี้เราตกลงกันนิดพี่น้องครับวันนี้ถ้าสมมุติพี่น้องอีลบบานถ้าไม่ลบหนังกันเลยหนังกันก่อนแต่ถ้าอีลบบานบอกไหนนั่งสักคำแล้วลบไปพร้อม แล้วเราเลิกไม่เล่นตัวปึ๊ด ก้องราดก็ได้แล้วนี่ ครับ เอาละครับแบบหมอไปเป็นความสุขของพี่น้อง ก็หยิบยืนเอาสารานิยายที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังมากมาไล่ทศวรรษเลยครับ ชื่อเรื่องว่ายอดรักนักร้อง เรื่องนี้จะเป็นไปในรูปแบบไหนให้พี่น้องติดตามหาความเข้าใจตั้งแต่เสี้ยววินาทีนี้เป็นต้นไปจากกระผมสิงหาและทีมงานบ้านลูกมี่สวัสดีครับ โอ้โงโง โอ้โอ้ โอ้ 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 สุริยนต์สนธยาคว่าเริ่มมืดมาเป็นพืชเดียดพก ยกขยง คนนั่งอยู่ชื่นชอบอยู่รอบโรงเห็นแล้วหลงใจจาน โนที่ทานมา บางยอมไปไกลแค่แลไม่ลบเพราะอยากพบตัวจริง ลูกสิงหา บางเคยได้ยินชื่อเขาลือชาเที่ยวตามมาจนทั่ว ตามมาตัวเป็น ผมไหนนั่งเล่นนั่งอยู่ไม่รอถ้าไม่กีดกับจอ จะรอคอยแม้น อย่าตะลึงถึงบอกว่าหยอกเล่นแต่ยกเว้นเศร้าที สำหรับที่มีคู่ใจ เพราะชอบเพ้อเพลอพิษจนจิตวูบบางท้ายรูปช่วยชอบ แอบโอบไล่ พลังจับมือถือแค่นเอาแควนใครถ้ารู้ไปถึงแควนเขา มาเอาตาย เดี๋ยวแควนหึงมาไหลยิงของสิงหา ได้เลิกรารือรัง รูปนั่งคาย กราบขอโทษแม่ป้านะคุณยาคุณยายผมลูกชายสิงหา แค่บายอ จากจอบังนางลงอย่าสงสัยว่าทำไมใน YouTube ถึงรูปล้อ เพราะภาพชมคมชัดเขาตัดต่อเขาตัดรอเรียกคน มาสนใจ เอาพันนีนั่งเลิกก่อนเบิกราช ไปให้ญาติได้ชม ว่าปนไหน หากไม่ลงตรงปก อย่าตกใจยอมกลับไปตัวเปล่า โอ้ยาดาไม่เอาตัง โอ้ยอมกลับไปนะตัวเปล่า เล่ายาดาไม่เอาตัง สิ่งที่ย้อนไม่ได้คือเวลา สิ่งที่มนุษย์หนีไม่ได้คือความตาย พี่น้องที่เคารพครับนี่คือสัจธรรมมันเที่ยงแท้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่มาจากไหนก็จะแพ้ภัยของธรรมชาติทั้งสิ้น ดูจากครอบครัวเราสิครับคนหนุ่มก็โตเข้า คนแก่ก็เริ่มทุเลาเบาบางลง คนที่ล่วงลับจากหายเราไปแล้วยังเหลือแต่ความคิดถึงและคุณงามความดี เหมือนเฉกเช่นวันนี้ สิ่งที่ลูกๆหลานๆคิดถึงคุณตาสุวิทย์ชินศรีนั่นคือ คุณงามความดีของพ่อ พ่อทำประโยชน์อะไรไว้กับแผ่นดินบ้างเคยสั่งสอนเราแบบไหนมาบ้าง ผมมองว่าวันนี้คุณตาชินศรีสำเร็จครับ ท่านไม่ได้เป็นแค่ปราชญ์ชาวบ้านและครูสอนคนอื่นแต่ท่านกำลังสอนลูกหลานตัวเอง จนทุกคน สำเร็จได้ดังความคาดหมาย วันนี้ก็เช่นกันครับผม ต้องขอยกความดีความชอบไปกับลูกๆของท่านไม่ว่าจะเป็นป้าศรีลุงชายหรือป้าหญิง ที่รับหนังตะลุงมาเพื่อสานต่อเจตนารมณ์อันดีของพ่อ และแน่นอนครับพี่น้องเห็นไหมล่ะครับ เมื่อกี้เลือดหนังตะลุงยังเข้มข้น เอาเถอะครับเรามาร่วมสื่อสารและสานต่อเจตนารมณ์ของคุณตาสุวิทย์ชินศรีไปพร้อมๆกันเถอะครับ ผมสิงหาพร้อมแล้ว ในค่ำคืนนี้ กับทีมงานบ้านลูกหมีพร้อมไปด้วยการบันทึกการแสดงสด ให้กับพี่น้องชาวการะเกด และพี่ๆน้องๆในสายตระกูลโรจนะเมธากุลชินศรีคงมาใส่แก้ว หรือหลายๆท่าน ได้มีความสุขไปพร้อมๆกันเถอะครับ กับยอดรักนักร้องครับท่าน ไม่ว่าท่านจะเคยดูหนังตะลุงมาแบบไหนแต่มาดูกับผม อยากให้ทุกคนเริ่มต้นไปกับผมพร้อมๆกัน อยากให้ทุกคนจินตนาการจอสี่เหลี่ยมผืนผ้าขาวนี้ให้เป็นสถานที่แห่งหนึ่ง ที่นี่ประชาชนเรียกกันติดปากว่าไพศาลีมหาประเทศ ซึ่งได้มีองค์กษัตริย์เทพทวนทองพระนางเจ้า12ราศีเป็นประมุข นครไพศาลีมหาประเทศปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยซึ่งทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีคณะรัฐบาลทำงานอย่างเพียบพร้อม ประชาชนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันไปทุกหย่อมหญ้า ทั้งสองพระองค์ได้มีสักขีพยานรักอยู่หนึ่งพระองค์ นั่นก็คือเจ้าฟ้าชายโกเมศ แต่เจ้าฟ้าชายโกเมศไม่ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าสายตาของท่านผู้ชม สาเหตุอะไรล่ะครับ ก็สาเหตุเพราะว่าพ่อกับลูกเหมือนลิ้นกับฟัน เป็นปัญหาครอบครัวที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้แต่เป็นปัญหาอะไรนั่นแหละครับผมไม่สามารถให้เหตุผลท่านได้นะวันนี้ ตอนนี้เจ้าฟ้าชายโกเมศเจริญวัยเข้าสู่พระชนษา 21 พระชนษาแล้ว องค์กษัตริย์เทพทวนทองและพระนางเจ้า 12 ราศีพร้อมที่จะสละราชบัลลังก์ให้กับเจ้าฟ้าชายโกเมศเพื่อได้ขึ้นครองราชย์ แต่เหตุการณ์เหล่านั้นต้องมาหยุดชะงัก เหตุผลเพราะอะไรเลยครับนี่เลยครับ ยอดรักนักร้องเริ่มจะเข้มข้นตั้งแต่วินาทีนี้ อยากให้พี่น้องติดตามตั้งแต่เสี้ยววินาทีนี้เป็นต้นไปจากกระผมสิงหาหลานหนังคล้าวน้อยครับ โอรุณเลิกละเบิกสว่างโนราพางคืน อรุณโนโพสว่างหน้าผางพื้นรวยระรื่นประทิน มันล้อมแต่กลิ่นบุพภา ดอกลันทมนมสวรรค์กันนิกากระดังงาบานแบง ขึ้นมารับแสงทอง โกกีลากาแกบางแสเสียงเพิกสำเนียงโพบิน พินพยอง เล่าสิงโตโคทึกนะคือขานองต่างลำพองลองเชิง ร่าเริงไพร มู่ชะนีลิงคางต่างอ้อยอ้อนบางกระโจนไพรมา ปลายพฤกษาสวัย เมื่อทองฟ้าเลื่องเรืองรองพ้องอำไพจะปราศัยสุนทรพจน์ บริบทสนทนา